ท่านอน สุดยอดเลยค่ะ ท่านอนนี้ท่านได้แต่ใดมา ทำไมกุลสตรีนอนแบบนี้คะ ดูสิคะอาซาเลยจ้า พี่โดคะทำไมหนูนอนอย่างนี้คะ กุลสตรีไม่มีเลยเหรอลูก ความเป็นกุลสตรีหนูไม่มีเลยใช่ไหมคะ โอ้โห สุดยอดค่ะ หมาบ้านไหนนอนแบบนี้บ้างคะ หมาบ้านนี้จะนอนแบบนี้นะคะ นอนสบายด้วยนะคะ ยกขาด้วยค่ะ คุณยกขาด้วยค่ะ โอ้โห นี่พูดนี่ไม่ขยับเลยนะคะ นอนสบายไปเลยค่ะ โอ้โห พี่วินดอ หนูง่วงเหรอลูก หนูนอนท่านี้หนูไม่ปวดหลังเหรอคะ ฮะ สุดยอดค่ะคุณผู้ชม <laughs> ไปก่อนนะคะ ฝากติดตามน้องๆด้วยนะคะ